โดนคดีอะไรวะยิงตำรวจลายมากทำไมถึงยิงตำรวจรอ่ะฮะตำรวจเขาโบกแล้วมันยังไงอะ่ะแล้วทีนี้ก็ขับรถไปกับเพื่อนเองมากับเพื่อนใช่ขับรถอะไรวะขับรถกระบ,บะอืมแล้วก็ทีนี้เพื่อนมันพูดว่ายิงตำรวจไหม ก็ไปยิงเขาเรื่องอะไรอ่ะมันมันมีเรื่องเจ็บั้าน้ําใจทนมาหมางกันมาก่อนหรือเปล่ามันห้าวมึงขับรถเห็นด่างข้างหน้ามึงรู้ตำรวดเทีวแล้วเป็นยังไงต่อวะไปตื่นเต้นปะทีนี้ก็เลยชักปืนยิงเลยเพื่อนมึงบอกว่าให้ยิงยิงตำรวจเลยใช่ทั้งที่เขาก็ยังเขาบอกอยังบอกยิงเลยเหรอ ตำรวจมีกี <glam ể> ่คนวะสามสโอ้จะบอกว่าจะบอกว่าด่านลอยก็ไม่ใช่หรอกด่านมาเยอะเลยอ่ะมาวู้มาหมดสนอ่ะสกัดจับแบบนี้เขาคงรู้มั่งว่าแกกำลังเดินทางและในรถแกมีของผิดกฎหมายใช่ไหมวะมีนั่นไงอะไรวะอาวุธสงครขามแกจะขนขนไปไหนไปรัสเซียไปไกล มึงขับกระบะไปแล้วเสียไปไกลอะ่ะแล้วมีการยิงต่อสู้กันไหมมียิงกันมาใช้เวลาประมาณเท่าไหร่เจนาทีมึงก็บอกมึงก็บอกชั่วโมงกว่าก็ได้โอ้มึงละเอียดมากเลย70นาทีบอกฟุตบอลเนี่ยุตบอลเขนบอกเป็นเวลากันเหรอแล้วเพื่อนแกเป็นไปไงเพื่อนตาย แล้วตำรวจตายกี่นายตายหมดเลยเออก็ตำรวจตายหมดเลยแล้วใครจับมึอวะแสดงว่าต้องไปเจอีด่านหนึ่งอ่ะเขาเขามีกำลังเสริมอ๋อสามสิบนายตายหมดเลยใช่พอตายเสร็จปั๊บแกก็พาด่านมาพาด่านมาเราไปไปไงต่อไปเจอด่านที่สองอ๋อเดินด่านแล้วไม่ลู้ใช่ ว่าแล้วมันต้องเจอด่านสองใช่แล้วด่านสองเป็นไงวะด่านสองว่ยิงยิงเลยยิงมึงคนเดียวเลยนะคนเดียวยิงมีมีกระสุนเยอะอ๋อเหรอแล้วด่านสองตำรวจเยอะวะรอบนี้มาร้อยนายโอ้โหเพราะคดีอย่างแกมันต้องจับตายแล้วแหละ